ก็เออแต่ว่ามันน่าเกลียดมากตรงที่เขาสร้างหนี้เอาไว้เนาะแล้วแบบหนี้เนี่ยมันจะแบบพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเออจนถึงปีเจ็ดสิบซึ่งเป็นปีสุดท้าย
ที่เขากำลังจะป้าย
ที่เขาจะไปเออที่เขาเป็นรัฐบาลอ่ะแล้วเขาก็ทิ้งก้อนหนี้ไว้ที่แบบว่า
เออ
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ต่อ จี ดี พี อ่ะแล้วเพดานมันอยู่ที่เจ็ดสิบอ่ะก็คือรัฐบาลใครเข้ามาต่อนี่ก็คือแบบรับขี้ไปเต็มๆอ่ะเออก็คือแบบทำอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่มีแบบความรับผิดชอบทางการคลังอะไรเลยใช่ไหมคุณมาก่อหนี้ไว้คุณไม่เร่งใช้หนี้ในสมัยของคุณเองใช่ไหมถ้าคุณบอกว่ามันคุ้มค่าจริงคุณว่าใช้หนี้เองดิเออแต่นี่ก็คือแบบว่าไม่เป็นไรเราจะส่งต่อมรดกหนี้และเศรษฐกิจที่
เออ อืม
<laughs> ที่แบบว่าใกล้พัง
ที่ ที่มีคนช่วยกันค้านมา
เออไปให้กับ
คนต่อไป
รัฐบาลต่อไปอ่ะ
ยินดีด้วยนะเออ
เออ